ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ มื้อนี้นะครับแอดก็ได้นำปูนมาถวายหลวงปู่เนาะครับเนาะก็ซึ่งก็ได้โชคกับหลวงปู่เนาะครับเนาะแต่ว่าก็ได้น้อย บ่ท่านได้หลายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ของหลวงปู่เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดห้า แต่ว่าหลวงปู่เพิ่นให้บอกว่าหนึ่งห้าเจ็ดแต่ว่าแอดไปเขียนผิดนะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็ขอโทษขออภัย นะครับ ถ้าตัดเลนก็คงจะได้นะครับ แล้วอีก สามตัวชุดหนึ่งนั่นก็คือ เก้าเจ็ดห้านะครับปูเพิ่นไห้นะครับโอ้ยน่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับสำหรับท่านไหนที่ไปโต๊ด หรือว่าไปสลับเลนก็คงจะเข้ากันคักนะครับ สำหรับ หลวงปู่วัดป่าดอนขานะครับ ซึ่งหลวงปู่เพิ่นก็กำลังเฮ็ด ประตูโค้งพร้อมด้วยกำแพงวัดนะครับแอดก็เลยได้เข้ามา เป็นสะพานบุญให้เพิ่นนะครับเนาะ ครับกราบนมัสการครับหลวงปู่ครับ
อาเจริญพรโยมท้องสาย้
โอ หลวงปู่คือไห้คักแต่ว่า
อันพาพารวย
ครับผมหลวงปู่ไห้คักไห้เนี่ย ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เสียดายน่าเสียดายนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ของหลวงปู่เขาบนเขาล่างนะครับ
โอ้หาโอกาสจังซี่ หาโอกาสจังซี่ได้ยากอยู่หรอก
ยากนะครับ แบบนี้หาได้ยากนะครับ
แต่ว่าจังใด F F เอฟ ซี บ่ เอฟซีโยมทองใสพารวยกะติดตามโยมทองใสหลายๆในเด้อ
ครับผม
บางเทื่อวัดป่าดอนคาก็เคยให้ถึก อ่าสามสี่งวดซ้อนอยู่
ครับผม เอาใน ชุดนี้หัวก็งวดแรกเนาะครับหลวงปู่เพิ่งแอดแอดเพิ่งเข้ามางวดแรกนะครับ
บ่ดี เออแอปแอปหัวก็เข้ามางวดแรกแต่ว่าเลขปูงวด ว่ามันออก หนึ่งห้าเก้ากับเก้าสองปูได้เก้าสองหกเด้
โอ้ครับผม
ปูหัวปกครัวบัดเนี่ย บัดนี้งวดงวดมันออก
ครับ
ศูนย์สามศูนย์แปดผู้ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่มาหาแปดศูนย์หันเด้
ครับผม
ไปกระตัดได้อยู่ศูนย์แปดก็ได้
ครับผมโอ้
ก็
แสดงว่าของหลวงปู่เขาหลายงวดแล้วเกิน เขาเขามาหลายงวดแล้วครับ
ก็ มันวัดห่างๆไกลความเจริญน่ะมันก็บ่มีคนมาเข้าเด้อชาวบ้านก็บ่มักปานใด
ครับผมห่างไกลหมู่บ้านเนาะครับเนาะ
อ่า เออห่างไกลหมู่บ้าน
มาเพิ่นก็มาหน่อย
ว่างวดบางยานี่ก็คันผู้ใดติดตามโยมมัน ทองใสพารวยหรือว่าห้าแปดเก้าพารวยก็สิ
ห้าห้าเก้าแปดครับ
ห้าเก้าแปดพารวยนี่ก็สิเห็นตัววัดป่าดอนคา เอ่อที่ว่ามันก็เข้า เลขมันก็ผสมผสานความฝันนำ
ครับผม
เลขมันเข้าความฝันนำบัดนี้มื้องวดสิมานี่ก็ฝันว่ามี ได้ของมาไว้แล้วล่ะได้ฮอดสามตัวพุ่นละ
ครับผม
ฝันของเป็นของเป็นนั่นน่ะบัดนี้มีคนมาเอาน้ำไหลอยู่ดอกจังใด ก็ฝากโยมท้องใสว่า ให้บอก เอฟ ซี ว่าปู่ก็สิปล่อยประมาณวันศีลแปดหั่นละโลด
โอ้วันพระแปดค่ำวันที่เท่าใดครับหลวงปู่ที่ยี่สิบสี่บ่
เออ ประมาณวันที่ยี่สิบสี่นี่แหละเอาเอาวันแปดค่ำนั่นละ
โอ้เอาว่าเป็น
วันแปดค่ำสิมานี่แหละเพราะว่ามันเป็นวันพาปูสิ
วันพระนะครับเนาะ วันพระแปดค่ำนะครับเอฟซี
ปูได้สัญญากับไม่ออกแล้วว่าขั้นปูฝันแม่นปูกับว่าฝันได้ตองวด
ทุกท่านครับ
อ่าได้ไหวฮอดสามตัว
ครับผม
แล้วนี่ก็มีคนมาเอาไปแล้วแล้วคนขึ้นรถขึ้นล้าไปเอาคุณนะ อันมองปู เอามานะ
ครับผม
อันที่ฝันไว้นะ มันนี่กะ ที่บ่แมนอยู่บ่กำลังเห็นน้ำสางคือว่าล่ะประตูโค้งกำแพง
ครับผม
ผู้ใดติดตามโยมทองใส ซ่องโยมทองใสพารวยกะให้รอวันที่ยี่สิบสี่สำหรับวัดป่าดอนคาเด้อ ยังใดกะเป็นแนวทาง
ครับผม
เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอ้ครับผมก็คงจะหาท่านอยู่ดอกนะครับเนาะขันวันที่ยี่สิบสี่ครับผม
อันละ อ่า ทันอยู่ดอกอ่า
ครับผม
แล้วก็อยู่กับบุญวาสนาเฮาหั่นละ
ครับผม
อ่าบางอย่างนี่ก็ถือว่าเข้า บนล่างอันละ
ครับผม
บนสามตัว
แต่ว่าเป็นโตดเนาะครับหลวงปู่
อ่าเป็นโต๊ด
ก็ยังดีนะครับถือว่าคักแล้ว
ขั้นหกประตูกะโห บ่เป็นธรรมดาเด้คันซอยหกประตูสามตัว
ครับผม
อ่ะสั่นละเจริญพรโยมทองใสคอยมาใหม่เด้อคอยไปัฝากเอฟซีเฮา
ทั้งบนทั้งล่าง คร บกราบนมัสการครับหลวงปู่
อ่าเจริญพ
ครับขอบพระคุณครับ
ร เอารับพรนะถวายปูน เอาเปิดเปิด
ครับผม
สัพพโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมาติกันโตนิพุโต ชาตุวังภาวะสัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตลาโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาธนาสีเรียสเนจังวุตตาปัจจายโนจาตารโรธรรมาวัฏ หันติอายุวันโนสุขัง พลังจยสีทิทะนังลาพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยาสวาสตาวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสธีภวันตุเตสัพพทนังสัพพลาภังพนุเตระกันตุสุระกันตุ เอวังหุนตุเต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 จงมีโชคมีลาภมีเงินมีทองตามความมุ่งมั่นปรารถนาเถินอ่ะ
สาธุ
ไปขาดกันละนั่นละ
นะครับทางด้านนั้นครับประตูของหลวงปู่ก็ยังไม่ทันได้แล้วเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ แอดก็เลยเข้ามาเป็นสะพานบุญให้หลวงปู่นะครับ กระถูกของหลวงปู่แท้ๆเลยนะครับ เข้าบนเข้าล่าง สามตัวโต๊ดเข้า บนนะครับส่วน สองตัวล่างเจ็ดห้าห้าเจ็ดเข้าล่างนะครับ เอาเลยจะพาไปเบิ้งทางด้านนี้นะครับไปเบิ้งทาง กำแพงวัดนะครับ แอดกะโอ้ฟ้าห้องนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับฝนจะตกฟ้าก็ร้องนะครับแต่ว่าถ้าตัดไปก็คือฟ้า ร้องดังนะครับแอดอาจจะตัด คลิปไปเนาะครับเนาะช่วงช่วงนี้ฟ้าก็ร้องเสียงดังนะครับ เป็นที่น่าตกใจนะครับ สาธุปู่ ยายบัว เอาเอานั่นนะเอาน้ำแดงมาถวายปู่แน่นี่ไว้ เอาน้ำแดงมาถวาย ปู่อยู่ โบสถ์เก่านะ เดี๋ยวไปถ่ายทั้งกำแพงบึดเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวนะครับแอดจะพาไปดูทางกำแพงนะครับ แต่ว่าถ้าตัดไปก็คือฟ้าห้องดังนะครับแอดอาจจะตกใจอาจจะพิดพิดไปนะครับเนาะ ถ้า ฟ้าไม่ร้องก็จะถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่ง นะครับ ชมบรรยากาศ ไปด้วยความเร็วสักหน่อยนะครับดูเสียงฟ้า ร้องน่าตกใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เด้อเจ้าปู่เจ้าภูมิเจ้าเทพเจ้าภูมิเจ้าวัดเจ้าว่า เจ้าที่เจ้าทางนะครับลูกหลาน มาเป็นสะพานบุญให้มาเอาตัวเลขแนวทาง กับหลวงปู่ไปฝาก เอฟ ซี พอได้โชคได้ชัยมาพอได้มารวมเฮ็ดรวมสร้างในครั้งนี้ ลูกหลานก็ได้บ่หลายก็ คอยมาซอยเฮ็ดซอยสร้างไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ เป็นสะพานบุญให้แก่ทางวัดป่าดอนข่า เพื่อหาตัวเลขแนวทาง ไปฝาก เอฟ ซี ถูกได้ก็พอได้มาเฮ็ดมาสร้างนี่แหละครับหลวงปู่เพิ่นต่อกำแพงมาทางด้านนี้ กำแพงวัดระยะยาวนะครับ ก็คงจะบ่จะลดกันง่ายนะครับนี่ครับ คือจะไปทางด้านนี้นะครับด้านนี้คงจะยาว เป็น น่าจะเป็นร้อยกว่าเมตรนะครับที่เหลืออยู่นี่น่าจะเป็นร้อยกว่าเมตรนะครับ ซึ่งยังไม่ทันได้แล้วเสร็จ หลวงปู่เพิ่นก็เลย จะปล่อยตัวเลขแนวทางวันที่ยี่สิบสี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันที่ยี่สิบสี่หลวงปู่เพิ่นจะปล่อยตัวเลขแนวทางให้นะครับ ก็ติดตามทางช่องไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่แหละครับ ช่วงนี้แหละที่จะทำประตูโค้งนะครับ เอาทำกำแพงขอโทษนะครับ ประตูโขงทำด้านโน้นนะครับ ขอโทษขออภัยหากว่าผิดนะครับ โอ้ ฝนก็จะตกแล้วนะครับ เอฟ ซี ส่วนตัวเลขแนวทางยังบ่ได้นะครับ คงจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ก็รอนะครับ ยี่สิบสี่ กุมภา หกห้า ปู่เพิ่นจะปล่อยตัวเลขแนวทาง บ่แน่นะครับ อาจจะเข้าบนล่างอีกสำหรับแนวทางของหลวงปู่วัดป่าดอนข่านะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมา ปู่เขาเป็นไหนเก้าเจ็ดห้านะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งหายเจ็ดแอดไปเขียนผิดเป็นหนึ่งเจ็ดห้านะครับ โอ้ลมก็แห้งฝนก็แห้งนะครับ โอ้ สาธุหลวงปู่ลูกเต้าลูกหลานมาเยี่ยมมายาม มาทำบุญทำกุศลนำ แต่ขอให้ลูกหลานความด้วย เอฟ ซี มีโชคมีชัยอีกเด้อหลวงปู่จะได้มาลูกหลานจะได้มาซอยอีก มาซอยเฮ็ดซอยสร้าง กำแพงวัดให้แล้ว หรือว่าให้ไปได้เงากว่านี้ พร้อมด้วยมาซอยสร้างประตูโค้งนะครับ นี่นะครับก็คือเป็นโบสถ์เก่านะครับ ทางด้านนี้เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์ร้างนะครับ ซึ่งแอดเคยมาขอในครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสี่ครั้งที่ออกหนึ่งสองสี่แอดได้เจ็ดสองสี่ ก็ได้โชคได้ใช้กันไป สองตัวสองสี่ก็ได้มาร่วมด้วยช่วยหลวงปู่นะครับ สร้าง กำแพงวัดเล็กๆน้อยๆซอยหลวงปู่ไปเรื่อยๆนะครับ ในงวดนี้ งวดที่จะถึงนี่นะครับแอดมาเป็นสะพานบุญให้ก็ จะมาขอตัวเลขแนวทางกับหลวงปู่เพื่อ ไปฝาก เอฟ ซี ถ้าถูกก็ได้อย่าลืมนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่วยสร้างวัดป่าดอนข่าซึ่งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านนะครับ ปู่เพิ่นก็อยากสร้างกำแพงให้แล้ว พร้อมด้วยประตูโขงนะครับเอาสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับเพราะว่าฝนเริ่มจะตกแล้วนะครับ ฟ้าก็ร้องคำรามนะครับน่ากลัวน่าย่านนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขาขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกดไลค์กดแชร์แก่ทางช่องทองใสพารวยสำหรับคลิปนี้ความลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เพราะว่าฟ้าห้องแห้งเกินนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม